คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบแค่นี้แหละไปละ โอเคได้โดดแล้วได้โดดได้เอาอีก นี้แล้วกัน โอ้โหแล้วกูมีแต่ปืนพกเนี่ย
Wala sa loadout.
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
Ito, sa likod niyo.
ไอ้ควาย
Oo, wala na. Ulit, ulit.
ไอ้สัตว์ แล้วกูต้องรออีกโอ้ไอ้ควาย
Wala yan.
แม่งเพื่อนเล่นเก่งกว่ากูอีกเอ้ยไอ้เชี่ย ด่านธรรมดากว่าโอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับผม โอ้โหแต่คลิปหาย ฮะ จอดไป คือยอมรับคอมเครื่องนี้มันเหล็กที่นึง <coughs> โอ้โหรอยันชาติหน้าดิ ผมเพิ่งโหลดมาเล่นเมื่อวานเองนะ อะไร เอาละได้อุ่นเครื่องสักหน่อย
Grab some target practice while you can. We're deploying soon.
โอ้โห กลางร่ม เอาเว้ยได้เฉย ก็แตกไปดิ
Enemy dropping into the AO.
กระสุนหมด โอ้ โอ้ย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 ใจเย็น โกสต์ โอ้ยเฮีย
Warm up's done. Time to kick this off.
โอเคเริ่มเกมแล้ว ทีนี้อุ่นเครื่องนิดหน่อย โอ้ ไอ้เหี้ยเฟรมตก อย่างมาก โดดคนเดียวไอ้เหี้ย มาสักตี้นึงน่าจะโดนด่า ถ้าเรามาเป็นตี้นะ
Battle Royale. Gas is approaching your position.
โอเค
Move to the safe zone.
โอ้ โอ้โห สัตว์เดี๋ยว ตัวเลือดแล้วกัน ก็ยินดีที่มันมีปืนพกมาให้อ่ะ ยากว่ะ แต่กระสุน กลาง อุ้ย ไอชิบหายแล้วกูไปลงตรงคนซะด้วย
All right, lads, let's get it done.
มันไม่เห็นมันไม่เห็นปืนมึงเก็บไปดิสัตว์ อุ้ย โอ้ย ปืนกระสุนหมดปืนกระสุนหมด กระสุนหมดอีก โอ้ โอ้ยไอสัตว์ ไอสัตว์ โอ้โหมาถึงกูตาย
Going back in.
ไอ้เชี่ยเล่นโคตรยากเลย คนเพิ่งหัดเล่นนี่
Win here and you return to the front line.
เอา
You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective.
อุ้ย
You got roughed up in there.
ไอ้สัตว์
We're bringing you home.
โอ้โหเกมนี้ มันทำให้
They hit us hard that time, but we'll...
กูร้องแต่ว่าหวัดเยอะชิบหาย คนมันเล่นเกมกากก็ช่วยไม่ได้ไอ้เหี้ย โอเค มาอุ่นเครื่องกันก่อนมา
Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
อุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
โอเคตั้ง23วิมาฆ่ากันเล่นกันก่อน โอ้พอแบบอุ่นเครื่องกูแบบโคตรเทพอ่ะเออ อุ้ยเหี้ย โอ้โห โอเคเริ่มเกม เริ่มไม่นานเดี๋ยวผมก็ตายแล้วไม่ต้องห่วงหรอก ผมต้องฝึกฝีมืออีกเยอะกว่าจะเก่งอ่ะในคอร์สนี้นะ มันไม่มีบอทเลยเฮ้
Battle Royale.
โดดไหนดีเพื่อน
Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. All right, soldier, mark a drop point for your team.
เฮ้ยตึกสูง โอเคเน้นตึกเลย โอ้โหมีฮอมาแล้วเหรอ ตึก เน้นตึกโว้ย กลางกลางกลางไอ้เหี้ย จำได้กูเลือดตกตาย เอ้ยสไนป์
All right, lads, let's get it done.
เอ้ยไม่ใช่ M14 นี่ โอ้โหคลิกเลยคลิกยาวๆ ประเด็นคือกูไม่มีกระสุน ได้เงินมา800ก็ ใส่ก่อนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ทางลงทางลงอยู่ไหนเอ้ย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  กระสุนหรือว่าอะไรวะ โอ้โหใครทักอะไรมาอีก โอเคได้แล้ว เพื่อนตาย กูโดดห่างด้วยเสียใจด้วยเพื่อน อ๋อเอา ไอ้เหี้ยกู หล่น
Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment.
เฮ้ย
Objective updated.
ปืนนี้ก็ยังดีวะ
Secure that position.
โอ้โหทักขี้อะไรมาเนี่
Your teammate's done in.
ย
They're returning to base.
แหลกแหลกแหลก เอาปืนกลขึ้นมา เออ อะไร ถือมาก่อนไม่รู้คืออะไร กระสุน ขึ้นข้างบนวะ โอ้ย โอ้ยดักซุ่มตรงนี้ โอ้ยเชี่ย
Aid station here.
จะถึงไหมวะ เดี๋ยวแล้วก่อนนี้ ขอให้ถึงขอให้ถึงขอให้ถึง โอเคถึงโอเคเฮีย อุ้ยเฮียกูลุ้นเลย เข้าใจหัวอกคนที่เพิ่งเคยมาเล่นครั้งแรกไหมล่ะ ขี้หดกดหายกันเลยทีเดียว เฮ้ยเฮ้ยไม่ อ๋อ แม่งร้อย กูซื้อหรอ
Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy.
เว้ยเหี้ยลงลิฟต์เหรอ ดักไหนวะ เฮ้ยลงก็ได้วะ
Gas is moving.
อย่าดักล่างก็แล้วกันกูขอเถอะ โอ้ โอเคยังรอดยังรอด โอ้ยเหี้ยเก็บอะไรได้เก็บก่อนนะเอาจ้ะ เงิน อ๋อใครมันมาตายตรงนี้ ไปก็
Your teammates done in. They're returning to base. Your team is KIA.
ตัวอะไรอยู่แถวนั้นหรือเปล่าวะ
It's up to you now.
เฮ้ย โอ้โห ไม่รู้ ไอ้กูยังไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลย ตัวนี้คือ กูแบบเอาตัวให้รอดเอาตัวให้รอดก่อนกว่า ปืนกลกูยังไม่ได้เลย อยากได้โฟ ไอ้เหี้ยขอ sniper ด้วยก็น่าจะดีแล้วกูจะขึ้นมาที่ข้างบนทำไมวะในเมื่อกูลงไปแล้ว ไม่รู้แล้วเว้ย กลางดิเอ้ยเหี้ยทุกคนเราจะไม่กลาง โอ้โอเคโอเคโอเค โดดโดดกลาง ไม่ทัน โอเคเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลย โอเค เอาละ โอ้โห เฮ้ย 39 กด
Enemy UAV overhead.
ไอ้เหี้ยอย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท กูมีแผ่นก่อตั้ง3อัน คิดว่าทำไมวะอุ้ย ตกใจสัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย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 มึงวิ่งให้ดีๆดิมึงวิ่งให้ดีๆ โอเคโอเคสวยมันต้องอย่างนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอ้ย
Contract failed.
โอ้ย ตกใจหมดไอ้สัตว์
Stand down.
โอ้โห สูงประมาณไหนเนี่ยมึงไม่มีห้องให้กูแบบเข้าไปฟาร์มเลยเหรอ อ่ะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ ชั้น12 12อ๋อ13โอ้โห กูต้องวิ่งขึ้นไปสูงแค่ไหนเนี่ย ไม่สูงก็ขอแบบ ไอ้เหี้ยกูตกใจกับเครื่องบินนี่แหละ ดูห้องละ ไม่ซื้อเพื่อนเหรอ ครับไอ้
Vendor here if you need equipment.
Enemy UAV overhead.
โอ้ยไอ้เหี้ย มัน หาย อย่าประมาท นั่นไงนั่นไงกูโดนแล้ว
Enemy UAV overhead.
โอ้ยไอ้ อ๋อกูซื้อซุปตัวเองแต่กูลืมใช้ไอ้สัส ขอโทษทีเพื่อน
You're in the gulag now. Fight to earn redeployment.
เข้าใจครับว่ากูเล่นไม่ เก่งไหม
Fight's kicking off. Get ready to fight. You're next.
โอ้โห ขอโทษเพื่อนที่ ทำให้เสียใจกูเล่น
Win here and you return to the front line.
ไม่เก่ง
You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out.
อ๋อแหลกแหลก อุ้ย
Good job in that one.
กดระเบิดมันใช้ ตัวไหนวะ
We're sending you back to base.
ในด่านนี้หาปุ่มกดระเบิดไม่ เจอทุกทีเลย
They hit us hard that time, but we'll settle the score.
โอ้โหสัตว์ โอเคกูไปเล่นให้ดูแค่นี้แหละ โอ้ย ไม่ได้ฆ่าใครเลยคือผมไม่รู้ว่ามันซื้อเพื่อนแบบมันกดตรงไหนอะ เดี๋ยวค่อยศึกษาเอาแล้วกัน โอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมด้วยครับไว้เจอใหม่คลิปหน้า bye